สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ YUSUF309 ก็วันนี้อยู่กันในเกม COMBAT MASTER นะครับ เป็นเกม แนวยิงปืน FPS ไม่แน่ใจว่าในมือถือมีหรือเปล่านะ เล่นกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาละ นี่มีโหมด Deathmatch มีโหมดโดดร่มไหมนะผมไม่ชอบอ่ะ ชอบโหมด Deathmatch แล้วก็ โหมดอะไรอะโหมดระเบิดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โหมด Deathmatch อ่ะทีม Deathmatch กับโหมด Deathmatch นะถือว่าคุยกันได้ โอ้ Too easy เอ้ย ไม่ทันตั้งตัวเลย เอาใหม่ Too easy เฮ้ย โหโดดลงมาจากไหนวะเนี่ย ลืมดู เชี่ย โอ้ ปาระเบิดฆ่าตัวเองอีกคน สไลด์ไปหนึ่งที สไลด์ไปหนึ่งที สไลด์ไปอีกที เฮ้ยเสียงปืน นี่ไง โอ้ย double kill triple ไหม โอ้โหเนี่ย เก็บตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย ได้ เดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่บนหลังคา แม่นจัด สไนแม่นจัด เดี๋ยวจะพยายามมาลงคลิปนะ ไหนๆก็ว่างแล้วลงคลิปดองไว้จ้ะ เฮ้ยระเบิด fuck you อุ้ย ปืนอะไรวะ คนโหด ปืนอะไรวะ เกมนี้เฟี้ยวอย่างหนึ่งนะมันกระโดดขึ้นหลังคาง่ายดิ ดูดิ นะ แบบโหโดดเป็นลิงเลย ดูดิ เกม PUBG ทำไม่ได้เนี่ย ดู โดดเป็นลิงเลยเนี่ย โอ้ย ดูนี่ดูสเต็ปพี่น้องปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวเฮียโดดไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนตามกูมา แต่วะ เฮ้มีแต่พี่ดอยน้อง นี่โดน ตรงนี้ยืนนานโดนยิงยังไงวะละ ไหนไหนมึงอยู่ไหน ไม่ทัน งั้นได้2 คิวละ too easy โอ้เฮียมองไม่เห็นเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังกู ตัวหนึ่งไหนวะ คิดมันยิงอ่ะ หาย หายเฉยหายเฉย หายเฉย โอ้ย ปีนขึ้นบ้านเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วอยู่ไหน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 หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ มันอยู่ใน3อันดับ โอเคเล่นสักกี่ตา3ตาไปอันนี้แมตช์หนึ่งละอีก2แมตช์ เฮ้ยแต่มันจับคู่ไว้อยู่นะ ถือว่าคนก็ไม่ได้เล่นน้อยขนาดนั้นอะ โหมดนี้ก็มันฆ่าแล้วมันจะเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆถือว่ามันนะอันนี้ซ้อม เฮ้ย อยู่ไหนวะ ดูดิดูดิดูปืนดิปืนโคตรเฟี้ยว ใช่ป่ะเหมือน Call of Duty จัด ในเมกแค่ไม่กี่เมกเอง ถือว่ามันอะ ครับผมมันจัดเลยอะ เล่นมันเพลินได้เลยอะ เฮ้ยเน็ต เน็ตปิงได้เปรียบอันเนี้ย อุ้ยเขาเกือบตายนะ มันเกือบตายมันเกือบตาย เอาระเบิดไปกิน เอาไม่มีเหรอ โดน นี่มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยอยู่บนหลังคาได้ไง จะยิงโดนไหมเนี่ย มันต้องมีคนมาฆ่าผมใช่ปะ ตามสัญชาตญาณ สัญชาตญาณนักล่า เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวเจอ เฮ้ยมันโดดลงมาแล้ว โดนดิอย่างงี้ เฮ้ย สวย มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยอยู่ที่2แล้ว เฮ้ย เห็นมีแมวเป้าอยู่ตัวนึง เฮ้ย แมวเป้า ครับ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวสวยดิ เอ้าสวยดิโอ้ยสวยจัดมันช่างเหมาะเจาะขนาดนี้ มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี ตรงนี้มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีตัวหนึ่ง พูดไม่ทันขาดคำเลยโดนยิง ขึ้นไงมะ ไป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 คือมันแล้วไอ้น้องอยู่ไหน เฮ้ยโดนยิง ขึ้นบนไมโครแล้วทำอะไรต่อ อ๋ออยู่นู่น ต้องงี้นี่นู่นอีกตัวเหรอ โดนเฮ้ยลูกซอง ลูกซองนี่ต้องยับชิดไอตัวนั้นอยู่ไหนบนหลังคา ฝั่งไหนวะ ฝั่งโน้น มันลงมายังคิดว่าน่าจะยัง โอ้ย มันมีตัวอยู่บนหลังคา สวย โดนโดนกูโดนกู ไอ้เหี้ยมันลงมายังวะไอ้เหี้ยนั่นอะ ไอ้สัตว์มันลงไปแล้วล่ะมันตายแล้วเหรอ มันยิงใครเนี่ย มันจะยิงใคร เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ ปืนกลเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ ข้างหลัง ไปไหนละเหี้ยหาย เฮ้ย มีโดดขึ้นหลังคานี้ เฮ้ย วิ่งกันไวจังวะ นี่ วิ่งกันเป็นลิงเลย เกมลิงนะเนี่ยไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วแม่งเกมลิงสงครามลิง สงครามลิงครับ สวยดิ thank you very much อุ้ยเราไม่ติดอันดับแล้วอะ ไม่ติดอันดับได้ไงวะ ไม่ติดอันดับได้ไงเอ้ยอันนี้สไนไอตัวเมื่อกี้แม่งสไน ว้า มันมีตัวอยู่ไหนวะลืม โอ้ยลืมเอาน้ำตาเทียมขึ้นมา เดี๋ยว เอาน้ำตาเทียมขึ้นมา เริ่มเคืองตาแล้ว เฮ้ย เอาอีกกลับมาแล้ว ไปไหนแล้ว หนีกูไม่พ้นหรอก หนีกูไม่พ้นหรอก เอ้ย นกกาเฮเคได้สัญลักษณ์อะไรวะ เอ้ยเฮ้ยอันนี้สไนต้องสไนแหละ อือหือ แม่นจัด อือหือแม่นจัด โอ้โหแม่นจัด เฮ้ยไอ้นี่แล้ว โอ้ยอยู่อันดับ4ดูดิดูดิอีกแมตช์นึงอีกแมตช์นึง ขออย่าวางระเบิดนะ รู้สึกเกมนี้ไม่เหมาะสำหรับวางระเบิดมันคือวิ่งไวเกิน แมปมันสั้นด้วย ไม่เหมาะไม่เหมาะ ทีมได้แมตช์มันอยู่ ขึ้นหลังคาบ้านรอ ปึ๊บ กระโดดข้ามไปบ้านอื่นข้ามไปบ้านอื่นนี่ ตามสเต็ปปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ไปรั้ว มายิงแม่งเลย มันอยู่ไหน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  กี้ตายตรงนั้นมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ไหนไม่ได้หรอกไอ้เวรเนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย โหเยอะจัด เดี๋ยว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  ฮึบฮึบฮึบ อือหือสวยงามครับพี่น้อง เก็บ2คิว เฮ้ยจริงๆมันโดดได้นะหลังคาเนี่ยอ้อ นี่ไงขึ้นมาแล้ว อ๋อเหรอตกบ้าน เหมือนมีคนอยู่แถวๆนี้ หาแบบ นี่ไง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  สวย โดดเข้าบ้าน เกมลิงเกมเนี้ย เกมเหมาะสำหรับชาวลิง กระโดดไปกระโดดมาเฮ้ย เพื่อนเราเนี่ย มันต้องมีเกิดแถวๆนี้เออลูกกระสุนหมด ขอลาแป๊บ วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาอยู่นั่น ร้อยเนาะ เฮ้ย เรียบร้อยน้อง ดูพี่ ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันจริงไม่ทันจริง เฮ้ยมีระเบิดนี่หว่าลืมใช้เลย ปาไปก่อน ปาหลอก เฮ้ยมีคนตายอย่างงี้ มึง โนสโคป ไงล่ะพี่ หลังคา2ตัว มันน่าจะโดดลงปะโดดลงดีโดดลงโดดลง โดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาสวย สวย โดดลงมาปะ อ๋อ สวย triple kill kill รัวๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนีก่อน เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนเรา โอ้ไม่ทัน ใครได้ที่หนึ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ปะ แน่นอนอยู่แล้ว ไหนดูกระดานคะแนนนี้เก็บกี่คิวเนี่ย12ตาย5บอกแล้วผมชอบเล่นแบบเนี้ย มันนะลองไปโหลดเล่นดู โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ